สวัสดีครับวันนี้ มาพบกับผมนะครับตอนคลิปที่แล้วนะครับผมเจอไอ้โครงกระดูกเดินได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาฆ่ามันนะครับ คลิปนี้ก็คือจะมาฆ่าไอ้โครงกระดูกนะครับ โอ้เสียงดังมาก มาฆ่าโครงกระดูกนะครับแล้วก็จบคลิปนะครับ โอ้ผมก็เพิ่งรู้ครับว่ามันฆ่ามันได้ ตอนแรกผมก็วิ่งเดียวเลยนะครับคลิปแรกโอ้โห เราก็ไม่รู้ว่ามันฆ่าได้ ผมจะมา จัดการมันเลยนะครับ ใช้มีดฟันมันเรื่อยๆนะครับ ไหน ไม้ช้าจริงๆ เราจะเรือได้ มันก็ช่าง ไปไหนแล้ววะโครงกระดูกไม่กลัวแล้ว นี่ครับขอทำมันนี่ก่อน นี่กันเนาะ 3 4ตายอีกแล้ว อยู่ไหน หนังก็ไปยิงเลย เข้าขาเลย ไม่กลัวหรอกมาเถอะ ไปชนะที่ไหนอะ อยู่ไหน อย่าบอกนะหายไปหมด ตอนนั้นมันก็อยู่ตรงนี้ไง โอ้โหมาเป็นฝูงอย่างนี้ ตามเตียมึงดิหัวหาป้าเหรอ เนี่ยฟัน มันฟัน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 มัน น่าตายซะเอ้ยเอ้ยตรงฟันฟันมันฟันมัน ถ้าไม่โกงเรื่องนี้ ตายเลย เฮ้ยมีของอยู่ไหมไม่มีโอ้โห มาดีต่อยไข่อะฟันไข่เอี่ย โห เฮ้ย ไม่ นี่หนีทำไมเยี่ยม อ่าฮะ ตายเอ้ย นี่ครับตอนนั้นผมฟันกล่องตรงนี้ครับ ฟันกล่องตรงนี้ครับ มันก็เป็นกระดูกเฉยๆครับแล้วมันก็ตามผมเลยนะครับ อ๋อกินไม่ได้ ไม่กินไม่ได้ นี่ไงกระดูกเรา แพะนี่ไง เอ้ยไม่ได้จะกินทำ เดี๋ยวนะ ต้องห่วงครับมารักษาได้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เอ้า นี่ครับ บวกกันครับ ได้ อะไรไม่รู้ ไม่แค่ขาหักแค่เลือดไหลก็ได้ ก็มันจะตายแล้วไม่ใกล้โกงเลือด ไหน เราจะไปหาเจ้า เราจะกลับบ้านนอน สู่บ้านเรา ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับก็แค่มาฆ่าไอ้โครงกระดูกให้ดูเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ